ตอนนี้เราอยู่ที่ GRIP สัตหีบนะคะนี่ ตรงข้ามกับโลตัสเลย ตรงนู้นก็เป็นแยกตรงสิริกิติ์นะคะ GRIP ที่เดียวจบเรื่องยางแล้วค่ะ โดย MaxGarden Center นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเครือของ MaxGarden นะคะ MG ตรงสัตหีบค่ะ ตรงนี้จะเน้นไปที่ตัวของงานบริการช่วงล่างทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งศูนย์สลับล้อถ่วงยาง ถ้าเกิดว่าซื้อยางที่นี่นะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าอยู่อย่างเงี้ย ก็สามารถเติมลมไนโตรฟรีได้ ถ้าเกิดรถคันไหนอยากได้ลมไนโตรนะคะ มาอัดลมใหม่ล้อละ50 บาทค่ะตอนนี้ แล้วก็เติมฟรีตลอดนะคะ นี่ค่ะอยู่ตรงข้ามโลตัสเลยนะคะ สัตหีบตรงแยก โรงพยาบาลสิริกิติ์นะคะกม10ค่ะ ก็มีเจียจานเบรกด้วย ช่วงล่างมีปัญหาสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์โทรไว้นะคะ ค้นหาข้อมูลง่ายมากค่ะ ก็ search ไปเลยนะคะ GRIP สัตหีบ GRIP กม10อะไรเงี้ยก็จะเจอนะคะ มีทั้ง Facebook Line Official นะคะ แล้วก็ปักหมุดแผนที่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ มีผ่อนกับบัตรเครดิตนะคะ หลายรายการเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะคะ ที่มีไว้ให้เลือกนะคะ ที่ GRIP ค่ะ ถ้าตรงนี้ยังไม่พอนะคะ สามารถไปในสาขาที่ สัตหีบหรือว่าบ้านฉางได้นะคะ คือเข้าไปดูใน Facebook ก็เกิดชอบเขาก็ลิงก์กันหมดค่ะ เอามาให้ได้นะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ดูกันเย็นๆใจเย็นๆนะคะ นี่ก็จะเป็นยาง3ยี่ห้อที่เขามีนะคะ ข้างหลัง ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ที่นี่ก็จะมีอยู่3ยี่ห้อนะคะ หรืออยากได้เพิ่มเติมค่ะ เข้าไปค้นหาที่ MaxGarden นะคะสัตหีบหรือ MaxGarden บ้านฉางได้นะคะ แล้วก็ เอามาเปลี่ยนที่ GRIP ก็ได้ค่ะ ซื้อยางเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กที่นี่นะคะ ได้บริการหลังการขาย เยอะเลยนะคะ เติมลมไนโตรฟรีนะคะ แล้วก็มีส่วนลด บางทีเขาก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดสลับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่าไป แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ของในเครือ MaxGarden นะคะ คือ 3 ที่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเข้าใช้บริการที่ไหน ลิงก์ถึงกันหมดนะคะ สะดวกที่บ้านฉางหรือสัตหีบก็ได้นะคะ เขาจะมีระบบฐานข้อมูลเชื่อมถึงกันนะคะ แค่แจ้ง ทะเบียนรถ <laughs> จะรหัสรถ แจ้งทะเบียนรถไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะค้นหาว่า เอ้ย เคยมาทำอะไรเมื่อไหร่ตอนนี้ควรจะ สลับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ เคยทำอะไรไปบ้างเมื่อไหร่นะคะ ตรงนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ตอนนี้เรากำลังปรับตั้งสูตร
ปรับตั้งศูนย์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือมาตรฐานเลยนะคะ นี่ค่ะ มีตัวเลขชัดเจนนะคะ บริการปรับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ มีเจียจานเบรกอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีเกียร์จานเบรกครับด้วยระบบเครื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างได้มาตรฐานหมดนะคะ แล้วก็ที่นี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
น้ำมันเครื่องเราก็จะเป็นยี่ห้อโททาว
อ๋อ อยู่ตรงนู้นนะคะ
เป็นของโททาว
โซทาวนะคะ
ก็น้ำมันเครื่องจากอิตาลี
จากอิตาลี น้ำมันเครื่องจากอิตาลีนะคะ ก็คือที่นี่ครบจบเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสลับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานค่ะ มาตรฐาน GRIP นะคะ โดยช่างฝีมือจาก MaxGarden นะคะ พี่ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เฉพาะอยู่ที่นี่ก็เข้าปีที่9แล้วครับ
อ๋อ ก็คือพี่เขาจะอยู่ในเครือของ MaxGarden นะคะ จนมาเปิดเป็น GRIP นะคะ ก็จะเป็น มาตรฐาน GRIP นะคะ โดยช่างที่มีประสบการณ์นะคะ นี่ค่ะ ถ้าสนใจก็ จองเข้ามาก่อนนะคะ เครื่องมือเขา ผ่านระบบคอมพิวเตอร์หมดนะคะ ตัวเลขวัดได้ชัดเจนนะคะ แม่นยำแน่นอน แล้วก็บวกกับประสบการณ์ของช่างด้วยนะคะ คือช่วงล่างมีปัญหาจะมีดังจะเบรกไม่ดีหรืออะไรนะคะ มาได้เลย หาง่ายมากค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโลตัสนะคะ นี่เลย โลตัสสัตหีบ แล้วก็เติมลมไนโตรฟรีด้วยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูรถเราก่อนนะคะ เอามารอคิวเหมือนกัน อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รถเรามีปัญหาเหมือน เบรกยุบยุบยังไงก็ไม่รู้ มีเสียงแปลกๆนะคะ เดี๋ยวให้ที่นี่เขาดูให้ค่ะ รอคิวก่อน รอคิวก่อนนะคะ ตอนนี้รีวิวถ่ายคลิปไปให้เพื่อนๆดูก่อน แล้วเราก็รอคิวต่อไป ฝากติดตาม Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ GRIP นะคะ สัตหีบค่ะ ต้องใส่แมสแล้วค่ะ เพราะว่า ตรงนี้ลูกค้าเต็มร้านเลย นี่ก็อยู่ตรงข้ามโลตัสเลยนะคะ เดี๋ยวที่ทำถนนเลย กม10 ตอนนี้รถลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ ที่ GRIP นะคะ ที่นี่เขาก็จะ มีบริการดูแล ช่วงล่างนะคะ นี่โลโก้นี้เลย โลโก้กับหัว ปุ้ยก็จะเอารถมาที่นี่ประจำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมียางนะคะ มียางจำหน่ายด้วย ก็คือร้านเนี้ยจะลิงก์อยู่กับร้าน MaxGarden นะคะ ที่สัตหีบเมื่อกี้นี้ที่ร้านที่เราไปแล้วก็ MaxGarden ที่บ้านฉางตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าข้างศิลดลนะคะ ส่วน GRIP เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในเครือเดียวกันนะคะ ได้มาตรฐานของ GRIP ค่ะ ที่เดียวจบเรื่องยางนะคะ ก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆค่ะ นี่ก็จะอยู่ตรงข้ามโลตัสเลย เดี๋ยวเรากุญแจรถให้น้องก่อน ขยับรถพี่ได้เลยนะ ที่นี่รับบัตรเครดิตด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบนะคะ ป้องกันโควิดนะคะ ตั้งแต่ ติดก่อน ผ่านค่ะ แล้วก็มีเช็คอินฟรีของด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน้องแอดมินนั่งดูแลลูกค้าอยู่นะคะ ซึ่ง ระบบค่ะ เราจะดูนะคะ เขาจะมีระบบ ฐานข้อมูลนะคะ ที่ลิงก์กัน3 ล้าน เข้ามาดู ก็คือเราสามารถแจ้งทะเบียนรถได้นะคะ เขาจะดูได้ว่าการใช้บริการล่าสุดเราเมื่อไหร่ แล้วเราใกล้ระยะที่เราจะ สลับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือทำอะไรอื่นๆมานะคะ ซึ่งสะดวกนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้บ้านฉาง เราก็ไปร้านที่บ้านฉาง หรือว่าเรามาแถวสัตหีบเราก็แวะมาทำที่สัตหีบได้นะคะ เพราะว่าคือมาตรฐานของช่างเขามาตรฐานเดียวกันเลย แล้วก็ คือตรงนี้ก็คือจะใช้ชื่อ GRIP นะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือ บริหารงานโดยทีมงานของ MaxGarden ที่เปิดมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลลูกค้าดีมากเลยนะคะ ตอนนี้รถเต็มเลยค่ะ ถ้าเกิดยังไงก็แนะนำให้จองคิว ส่วนใหญ่เรามาเราก็จะจองคิวก่อน ตอนนี้ห้องบริการลูกค้างดใช้ชั่วคราวนะคะ ช่วงโควิดนะคะ แต่ก็จะมีที่ให้นั่งรอหลายมุมเลยนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้มียางหรือว่าแม็กโชว์เยอะนะคะ ตรงนี้จะเน้น service เลย ซึ่งเขาจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่แบบมาตรฐานมากนะคะ ตรงนี้รับ ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคะ ที่นี่รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับรถถอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
นี่ค่ะช่างคนนี้เก่งมากเลยนะคะ มีบริการหลายอย่าง แล้วก็มีมาตรฐานค่ะ รับรองค่ะ วัดเป็นตัวเลขเป็นโปรแกรมออกมาเลยนะคะ ก็คือสลับยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือว่าช่วงล่างมีปัญหานะคะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ
ก็มีเกียร์จานเปลี่ยนผ้าเบรกครับ
เจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ย ยางอยู่ข้างใน อ๋อนี่ไงเขาก็มียางขายนะคะ
ยางอยู่ด้านใน
นี่ค่ะ ถ้าไม่พอใจก็ไปดูอีกสาขาอื่นกัน
ก็มี Nitto Toyo Nankang ครับสามยี่ห้อ ก็เนี่ยครับ
ก็จะเป็น3ยี่ห้อนี้นะคะที่นี่
ครับก็จะเป็นแบรนด์ของ GRIP ก็เราก็จะ สามารถเก็บสินค้าได้แค่3ยี่ห้อ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าต้องการยี่ห้ออื่นเราก็จะเอาที่สาขาหนึ่งเอามา
เราก็มีเครือข่ายของเรา ที่ MG ตรงข้ามร้านฟ้าเมื่อกี้นี้ค่ะร้านสีฟ้า
ใช่ใช่ครับแล้วก็ที่บ้านฉาง
ค่ะนี่ถ้าเจอพี่คนนี้รับรอง <laughs> จบงานให้เราได้สบายเลย คือรถปุ้ยมีปัญหาช่วงล่างหรืออะไรเงี้ยจะมาที่นี่ค่ะไม่ได้เข้าศูนย์ สวัสดีจ้า ใกล้เที่ยงแล้วใช่ไหมคะสามารถดูไลฟ์กันได้ เมื่อเช้าปุ้ยไปมาร้านหนึ่งแล้วร้านแรก MG MaxGarden ที่ สัตหีบนะคะถ้าอยากดู อุ้ยหัวเหม่งมาก แดดร้อนไฟ เดี๋ยวในนี้ไม่มีผู้คนนะคะมีแต่ยางรับรองห่างไกลโควิดนะคะ ก็คือวันนี้ปุ้ยจะพามาร้านยาง3ร้านด้วยกันนะคะ ก็คือร้านแรกเมื่อกี้ไปมาแล้วคือ MG MaxGarden บ้านมีบริการเติมลมด้วยค่ะเติมลมไนโตแต่ที่นี่เป็นลมไนโตนะคะ แล้วก็ลูกค้าเติมลมฟรีเลย ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับโลตัสกิโล10ค่ะ โลตัสใหญ่ ตรงใกล้ๆที่ทำถนนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมี ยาง ไม่เยอะเท่ากับสาขาแรกนะคะแต่ถ้าอยากได้ยางเยอะๆให้ไปดูที่สาขาแรกที่ปุ้ยไปไลฟ์เมื่อกี้นี้มานะคะเมื่อกี้นี้ยางกับแม็กเยอะมาก เมื่อกี้นี้ไปที่ตรงแม็กการ์เด้นที่ MG ตรงบ้านฉางภูตาตรงสัตหีบภูตาหลวงมาค่ะมีแม็กกับยางเต็มเลย แล้วก็แต่ถ้าเกิดอยากได้ก็มาที่นี่ได้ที่เนี่ยจะเน้น service ช่วงล่างบริการต่างๆนะคะ ดูเขาทำงาน นี่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเต็มเลยเดี๋ยวพาดูยางก่อน ว่าณตอนนี้ที่ร้านนี้มียางอะไรบ้างนะคะถ้าเข้ามา ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาที่เนี่ยค่ะที่สาขานี้เขาจะมีแบบปัญหาช่วงล่างอะค่ะรถปุ้ยมีปัญหาช่วงล่างเบรกดังอะไรเงี้ยพี่เขาก็ดูให้แล้วก็ราคาไม่แพง เติมลมธรรมดาแล้วเติมไนโตรเข้าไปไม่ดีค่ะเคลียร์ก่อนเคลียร์แล้วเอาไนโตรเข้าไปเลยค่ะที่นี่เขาก็รับเคลียร์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยเจอร้านที่เป็นไนโตรอะค่ะเราก็จะใช้ชีวิตลำบากหน่อย แต่ปุ้ยก็จะวิ่งเติมอยู่3ที่นะคะก็คือที่กริปนี่นะคะแล้วก็ถ้าผ่านไปทางบ้านฉางข้างๆศิลาดลนะคะ ก็จะเป็นสาขาเป็นเครือเดียวกันก็เติมลมไนโตรของเขาฟรีได้เหมือนกัน ก็คือเป็นลูกค้าเขาเติมลมสาขาไหนก็ได้นะคะเป็นลมไนโตร <coughs> ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าค่ะจะมีแม็กการ์เด้นบ้านฉางอยู่ข้างๆศิลาดล ถ้ารถไม่ได้เติมลมไนโตรไว้ก็เขามีแบบเคลียร์ให้ค่ะแล้วก็อัดลมไนโตรใหม่หมดเลยทั้ง4เส้นตรงนั้นก็จะมีค่าบริการหน่อยนะ จะบอกว่าถ้าเติมลมไนโตรแล้วเราไปที่อื่นเราก็จะหาเติมยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเดินทางไกลเราก็ต้องเช็คลมยางเติมลมไนโตรให้ดีก่อน เพราะไปที่อื่นอาจจะไม่ได้ฟรีนะคะ เขาก็จะคิดตังค์ เดี๋ยวให้ดูยาง แล้วเขามีโปรโมชั่นด้วย แนะนำให้เข้าไปในเพจที่ปุ้ยเช็คอินไว้นะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นราคาสินค้านะคะ แล้วก็อาจจะมีรูปรถที่เปลี่ยนยางไปนะคะ ไปดูได้ว่ารถแต่ละคันแต่ละสีแต่ละแบบนะคะ เปลี่ยนยางอะไรแล้วเป็นยังไงรูปร่างหน้าตายังไงนะคะ ลองไป search ชื่อยางแต่ละตัวอันนี้ดูได้เราอาจจะไม่คุ้นนะคะ มันจะราคาแบบประหยัด วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย แล้วก็พอเราเปลี่ยน ยางเปลี่ยนแม็กอะ ดูไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ที่ไข่ไข่อะบางทีแบบว่าต้องไปยางแตกหรือยางอะไรกลางทางเราต้องเปลี่ยนยางอะไร อุปกรณ์มันไม่เข้ากันนะไงก็ต้องดูด้วย เขาเรียกอะไรอะไอ้ที่น็อตน็อตหมุนหมุนน่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลายนะคะ เดี๋ยวเราไปถามน้องแอดมินนะคะ ว่ามี ผ่อนมีอะไรมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ เออนั่นแหละนั่นแหละผมบอก <laughs> เรียกไม่ถูก เพราะเคยมีปัญหา <laughs> เปลี่ยนไป นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็จะดูค่านะคะ วัดกันเป็นตัวเลขเลยค่ะ แน่นอนมาตรฐานนะคะ ไม่ได้แบบว่ากะกะประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างมีมาตรฐานนะคะ เครื่องมือมาตรฐานค่ะ คือทำครบจบที่เดียวชัวร์ๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามาซ้ำ แล้วก็บริการหลังการขายแล้วก็ service โอเคมากเลยนะคะ แล้วก็คือถ้าเราเปลี่ยนยางที่เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นอะไรให้ แล้วก็หรือว่าเนี่ยมาเติมลมไนโตรฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปถามน้องแอดมิน หนูแดงหนูแดงรอคิวนะเสียงดังนิดนึงหนูแดงรอคิว ที่นี่ก็จะใส่แมส พนักงานใส่แมส100%นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแมสทุกวัน มีเจลแอลกอฮอล์มี ที่วัดอุณหภูมินะคะ มีที่นั่งรอที่แบบห่างๆกันนะคะ มีหลายจุด จุดนั่งรอหลายจุดนะคะ มีแอลกอฮอล์เจลนะคะ หนูถ้าเกิดเติมถ้ารถเราเป็นลมธรรมดาแล้วก็มาเติมลมไนโตรอ่ะมันต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหม
ต้องถ่ายลมเก่าออก
ถ่ายลมเก่าออกเท่าไหร่อะคะร้อย
ค่าบริการอยู่ที่ล้อละ50 บาทค่ะ
อ๋อร้อยละ50 บาทเองอ๋อที่อื่นหลักร้อยนะ
ใช่ ค่ะหลังจากนั้นก็บริการเติมลมฟรีตลอดค่ะ
<laughs> อ๋อก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ลมไนโตรอยู่นะคะ พักพักพัก ถ้าเราไม่ได้ใช้ลมไนโตรเราก็มาให้ที่นี่อัดลมให้ใหม่นะคะเส้นละล้อละ50 บาท นะคะหลังจากนั้นก็มาเติมลมไนโตรฟรียาวๆเลยค่ะทั้ง3สาขาเข้าสาขาไหนก็ได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวถ้าเรามาเป็นลูกค้าเขาก็จะมีสติกเกอร์ติดให้ นะ นี่ค่ะ ตอนนี้มีผ่อนกับบัตรเครดิตอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีผ่อนกับบัตรเครดิตข้างหน้านี่เลย
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวปุ้ยขอจบไลฟ์ก่อนนะคะจะไปดูรถเราแล้ว ถ้ามีอะไรสงสัยก็คลิกเข้ามาถามที่เพจเขาได้เลยนะคะ ตามที่เช็คอินไว้เขามีช่องทางติดต่อหลายช่องทางเลยทั้ง Facebook Line Official นะคะเข้ามาได้เลยแล้วก็ค้นหาสถานที่ง่ายค่ะตามเช็คอินมาเลยอยู่ตรงข้ามโลตัสเลยเนี่ย นี่เลยโลตัส เนี่ยเดี๋ยวจะ ขอดูหนูแดงเราก่อน ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะคะ